เอาว่าให้ลูกดีหลาย
ครับ
เมียดัง ท้องด่างท้องหยังลูกมาบอดเบิดบ่มีผล
มีสีปนเลย
บ่มีเลยเห็นกันแล้วเห็นมัน
แดงล้วนเลยบ่ลูก
แม่น
แน่นอนแน่นอนสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับอยู่กับช่องมงคลเกษตรฟาร์มครับมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมรับเบิ่งนะครับเด้อ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องครับไปชมฟาร์มงัวครับเป็นฟาร์มบ่ใหญ่ดอกพี่น้องแต่ว่าจุดสนใจคือลูกงัวเพิ่นแดงแฮงครับเป็นตอนซ่อนครับขนาดแม่ดำแม่ลายลูกออกมาแดงบ่มีตำหนิเลยพี่น้อง จังได๋นั้นไปติดตามชมในคลิปกันเลยครับ สุดยอดเลย นี่ครับพี่น้องเจ้าของฟาร์มเพิ่นครับสวัสดีครับอ้าย
สวัสดี
อ้ายชื่อหยังเนาะครับนี่
<laughs> ซื้อ เหรียญซื้อเบี้ยวครับซื้อกับสงกรานต์นี่ล่ะ
อ๋อ นี่ได้ครับพี่น้องชื่อฟาร์มเพิ่นครับ วันนี้แดงฟาร์มครับ เริ่มต้นเลี้ยงมาจากตัวครับ
ต้นก็เลี้ยงมากอะ สองสามตัวนี่ละ ค่อยออกแพร่ลูกออกมา ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เลี้ยงพันธุ์อีหยังกันครับ
ครับ แต่แรกก็เริ่มๆใหม่ๆก็เลี้ยง งัวไทยหน่อยเฮาก็มาเลี้ยงปลาซิ่นก็มาเลี้ยงปลามันครับเดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงปลามันเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้มีอยู่3ตัวบ่ครับ
สามตัว
ไปพาผมไปชมหน่อยครับ นี่นะครับนะ ว่าตัวแรกครับพี่น้อง ข้อเพิ่นเฮ็ดดีแห้งครับผมดู ไม่อยู่ค่าทั้งเบิดเลยบ่ครับบัดนี้
ไม่ขาด
ไม่ซาดบ่ครับ
เอาลงไม่ได้
นี่ครับนี่บ่บักมานี่แดงนะ
ลุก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  ลุกลุกมาลุกลุกมา
เพิ่น
ลุกลุก
กินเอี่ยมเพิ่นอยากนอนซื้อบ่เนาะ
ลุกลุก ลุกลุก ฮะ
นี่นะครับลุกขึ้นมาแล้วครับสิประมาณนี้ครับ บอกพี่บอกน้องนะครับไอ้ของงัวนี่พันหยังครับเนี่ย
เป็น ก็เป็นประมาณแดงครับ
บามันแดงครับพี่น้องบามันแดง
แม่มันก็ เป็นประมาณแดงติดสิ้นเนี่ยครับลูกประทบ
โอ้งามงามงามครับ
แต่ว่าอันพ่อมันสม ผู้เทค
ผู้เทค
ผู้เทค มีไหวอยู่
อ๋อมีใบครับผู้เทค
ผู้เทค
เบิ่งขาเบิ่งแข้งครับ กีบเล็กยังก็งามนะครับงัวตัวนี้ เล็กดีเด้พี่น้องนอกก็ตรงครับ
เลือกแล้ว มาเรื่อง
มันก็สวยครับมึงดู
นี่สวย ปั้นลมกลุ่ม
ถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่งนะครับบัดนี้
มามามา
โอ้งามงามงามครับงาม หางก็ใหญ่ครับพี่น้อง เต็มมือเลยครับ
7 เดือน
7 เดือนนี่ครับ
7 เดือน
ซื้อเวียงก็มะนี่แดงบ่ครับ
วันผู้เทค
อ๋อ
ลูกของผู้เทคอายมันซื้อที่เดือน
โอ้อ้ายตัวนี้ซื้อมา
ขายแล้ว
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 ขายเท่าไหร่ครับอ้ายมัน
50,000ได้9 เดือนขาย50,000
ตัวนี้ว่าอยู่บ่นี่
ย่างเอาเก็บไว้กัน
โอ้ <laughs> ท่านได้ว่าเด้อครับเด้อ เบิ่งครับเบิ่งสีสันครับ ขนาดนี้ห่มกระแดงปานนี้ครับพี่น้อง โอ้งามงามงามครับ ไปพาพี่น้องเบิ่งตัวนึงครับอ้าย มีอยู่3ตัวนะครับเบิ่งลูกก่อนครับบัดนี้ค่อยไปเบิ่งแม่ งามงามงามครับ
ฟาร์มหนึ่งเนี่ยเบี้ยวฟาร์ม
มันนี่แดงฟาร์มครับมันนี่แดงฟาร์ม ตัวนึงนะครับเด้ออีกตัวนึง ได้ครับ
โอ้
ตัวนี้ก็ส่งแค่อยู่ครับ
แก่อยู่
นี่ก็พันธุ์เดียวกันบ่ครับนี่
พันธุ์เดียวกัน นี่ลูกของซีวายเพิ่งมาซื้อมา
โอ้ ว่าซื้อมาครับย้อนแสงครับ เขาเฮ็ดบ่ครับนี่
ครับเขาเฮ็ด
เขาเฮ็ดมาเนาะครับนะโอ้
หางเงี้ยเหยียบ ขาด
แต่ตอนนี้ก็หางเห็นบ่ครับหาง เอามาเอาได้ครับอ้ายตัวนี้
โอ้มาบ่แพงหรอกแต่ว่าหลายเดือนเนาะว่า45 45,000 อยาก
นี่ครับเบิ่ง ขาก็ยืนตรงอยู่ครับ
นั่นไว้แล้วแม่นหัวฝึกเนาะ
งามงามงามครับนี่ก็4Y096ที่ครับลูกมัน
แม่น
สูงประมาณเท่าใดครับ
สูง130 120อ่ะ
120บวกเนาะง่ายๆนะครับ
แม่น 150
โอ้หางแม่นขาดซิบ่
ยังขาดอยู่เนี่ย
นี่ครับเบิ่งหางนะครับ
บ้างดีเลย
ยาวปานหยังครับเพิ่น
นั่นเป็น17 เดือนนะ ตอนนั้นมาเพิ่นมา12
อ๋อ ตัวแม่หั่น17 เดือนแล้ว
แม่น
ที่ว่าอีกเดือน2เดือนก็สิบ่พอผสมอยู่บ่ซั่น
คิดว่าเป็นประจำเดือนมาเลย ประจำเดือนมาแล้ว
ว่าตัวนึงว่าแม่สาวเด้อครับเด้อ ครับพาไปเบิ่งแม่นครับบัดนี้ ก็สิเข้าใกล้บ่ได้เนาะแม่นี่เนาะส่งให้ครับ
เพิ่นอยู่หั่นครับ
ขออนุญาตเพิ่นถ่ายเพิ่นกำลังเฮ็ด สร้างบ้านอยู่ครับ มาเข้าแปลงน้ำเด้ออยู่ข้างนอกดอกครับบัดนี้ สูงสูงไงครับตัวนี้ก็ได้ ลูกเพิ่งยานมมาครับลูกตัว
ลูกยังยานมได้4 วัน4 มื้อ4 มื้อ
โอ้ ลูกก็ยานมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พันธุ์หยังครับเนี่ย
เออ ประมาณเนาะประมาณเนาะ
นี่ก็ว่ามันคือกันบ่ครับ
เนี่ยประมาณ เมียนเป็นประมาณ เขามี
ดูครับเบิ่งนมดูเพิ่ง ลูกเพิ่งออกลูกออกนมครับ
ตอนนมมันเนาะ
ซ่อนนม
น้ำนมดี
นี่ก็สิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์บ่ครับเนี่ย
แม่นเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
ครับผม
เอาว่าให้ลูกดีหลาย แม่ด่าง ท้องด่างท้องหยังลูกมาบอดเบิดบ่มีผล
มีสีปนเลย
บ่มีเลยเห็นกันแล้วเห็นมัน
แดงล้วนเลยบ่ลูก
แม่น
แน่นอนแน่นอนครับ บ้านนี่ขึ้นดินบ่ครับนี่
ยังไม่เป็นหยัง
ครับผมดู
หางขาดมาตามที่ลากกินนี่
หางเกียร์ขาดครับ
ขาดว่าไงเด้ของหมอ
ครับครับครับ นะครับเด้อพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ ตัวนี้จากค่ายเนี่ยครับแต่ว่าผมก็ได้ว่ากล้าเข้าไปใกล้ครับถ่ายข้างนอกเอา
เจ้าของมันหูอยู่ว่าเป็นหยัง
อันเจ้าของหูไปยังครับ เดี๋ยวต่างกินนะอยากเอาครับ
หนาเราก้มเป็นหยังวะ
เป็นไงครับพี่น้องตัวนี้สวยบ่ครับนี่ สวยงามสวยงามครับ
อยากจะว่าไง
ถ้าเกษตรกรเมื่อไหร่เพิ่นอยากเลี้ยงมีคำแนะนำเพิ่นยังว่าอยากเลี้ยง ต้องเลี้ยงตัวหนึงก่อนบ่ให้รู้จักนิสัยใจคอกันบ่
ครับต้องเลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวก่อนแล้วครับค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ
เนาะ
เกินให้ได้ ของดีเกินให้ได้ เรียบร้อยพุ่นละ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
ขนาด แม่มันท้องยังลายๆน่ะพี่น้อง มันยังให้ลูกดีนะครับให้ลูกทรงดีขนาดครับลูกว่ามีหมองตำหนิหมองตีหมองตำหนิเลยครับลูกแดงดีขนาดครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยเด้อครับ อยากฮู้ต้องเรียนครับอยากเป็นเซียน ต้องมันฝึกฝนครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะคลิปหน้าก็เจอกันครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง